กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดโรย1วันที่26มกราคมพุทธศักราชส5 6 8วันที่24คลิปที่2บทที่14 1 7ถึง17ครับสาธุบทที่14มหาสมัยสูตรเอวมเมเฮสุตังเอกังสมย,ยังพระขวาวสเกสุวิหารติ กปิลาวทุสมิงมหวเนมหัตาภิกุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกุสเตหิสเพวะอรันเตหิทัสหิจลกทธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหติภควันตังทศนายาภิกุสังคันจะอัตโคจตุนังสุทธาวสกยาสกายิการนางเทวานังเอตทาโหสิ อัยังโคภะควาสเเกสุวิหารติกับปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนสติปัญจมัตเตหิภิกุสเตหิสัพเพเหวะอรันเตหิถ้าสหิจะโลกาตถุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัศนายภิกุสังขันจะยันนูนะมยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปะสังกเมยามะอุปะสังกมิตวาภะคะวโตภะ สันติเกปจเจกคาธาภาเสยมติอะทโคตาเทวตาเสยธาปินามภะละวาสปุริโสสมิจิตังวาภาหังปัสเลยยปัสาริตังวาภาหังสมิเชยยอวเมวาสุทาวาเซสุเทเวสุอันตารหิตาภะกวโตปุระโตปาตุระหังสุอทโคตาเทวตาภะกวันตัง อภิวาเทตาวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสัมโมยวปะวะสมิงปะวะนานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหอิมังธรรมะ สมัยยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาโคอปราเทวตาภคกวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระตตระพิกโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวะเนตานิขะเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อาทัคโอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทั้งอาหาสิเชตวาขี่ังเชตวาปลีคังอินทขี่ังโอหันจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอทัคโอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทั้งอาาสิเยเกจิพุทธังสรรนังคตาเสนเต ขมิสันติอะปาเยภูมิงปะหายยมานุสังเทหังเทวกายังปุปริปุเรสันติหิติอัตโขภะวาพิกุวมันเตหสิเยปุเยนะพิกเวทะสสุโลกธาตุหูสุเทวตาสันนิปติตาหนติ ต่ถาคตังทัศนายาภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกเวอะเหสุงอาติตะมัทธานังอรหันโตสมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิ พักวันตานังเอตะ,ะา p a r a m a y e เทวตาสันนิปติตาอาเฮสุ่งเซย์ยธาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคาตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพควันตานังเอตะปร a r a m a y เทวตาสันนิปติตา พระวิตสันติเซยธาปิไมหังเอตราระหิอาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาธาสาธุกังมานสาิกโรธะภาศิสามีหติเอวัมพันเตเหติ โคเตภิกขุภักขวะโตปัจจโสสุ่งภักวาเอตะทะโวจะสิโลกะมนุษย์กัสมิยัตภุมมาตะทะสิตาเยสิตาคิริคัพพะรังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทา ตมะนะสาสุทาวิปสันนะมะนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวันเนกาปิลวัฒเวตะโตอมันตยีสัทธาสาวเกาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถิกโวเตจะอาตปะมะกะรงสุตวาพุทสสะสนังเตสัมปาตุราหุยานังอมนุสานัทสนัง อเปเกสะตะมัทะคุงสหัสสั่งอัทาสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอะมนุสานมัทะสุงอเปเกนัตะมัทะคุงทิสาสะาพุตาอาหุงตันจะสะพัอภิญญายะววะิตวานาจกุมา ตโตอามันตยิสธาสาวเกสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยวูหังกิตายสามิขิราหิอนุปปภโสสตัสหัสสาวยาาภุมมากาปิลวัวาอิทิมัโตชุติมันโตวนณวันโตยสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกู้นางสมิติงวนาง ชะสหัสสาเฮมวตายาฆานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมโตวนาวันโตยะสสินโนโมธมานาอภิกามุงภิกขนางสมิติงวะนางสะตาคิราติสหัสสายาฆานันตะวันิโนอิทิมัโตชุติมโตวนาวันโตยะสสินโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางอิเจเต อิเจเตโซระสะสะหัสซายค้านานตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทามนาอภิกามมุงปิคูนางสมิติงวะนางเวสะมิตาปัญจะสตายากานาณตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสินโนโมทามนาอภิกามมุงปิคูนางสมิติงวะนางกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง พียนังสัตตะสหัสสังยักา์นังปุยิปะยิรูปาสิตังคุมพิโรราชกหิโกโซปาค้าสัมมิติงวนังปุริมันจัติสรางราชาทัตตารโทปัสสสติคันทัพพานังอาทิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมโตชุติมโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิการมภิกขุนังสัมมิติงวนัง ทัก,กินันจติสังราชาวิรุณโหตับปัสสาสติกุมพันธานางอาทิติมหาราชายาสสิโซปุตตาปิตัสะพะหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมัโตชุติมัโตว,วันนว,วันโตยาสสินโมธมานาอภิกามุ um ปิกุนางสมิติงวะนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานางอาทิตมหาราชายาสสิโซ ปุตตาปิตัสสะพาหโวอินทน,นามามหาพลาอิตธิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวานตันนวันโตยสสินโนโมทมานาอภิกามงพิกุนังสมิติงวนางอุตรันจติสงราชากุเวโรตัดตปะสาสติ ยัฆ่านางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตสะพะหวอินทนามามหาพลาอิทธิมโตชุติมโตวันวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกูนางสมิติงวน,นางปุริมะทิสั่งระปุริมะทิสัางทะตะระโททักขิเนนวิรุหะโกปัจฉิเมน,นวิรูปะโคกุเวโรอุตรังทิสั่งจัตตาโรเตมหา ราชาสมันตาจตุโรธิสาทันทันละมานาอัทังสุวเนกาปิลวัทเวเตสั่งมายาวิโนทาซาคูวันจะนิกาสธามายากุเกณฑุเวเกณฑุวิภูจะวิภูตโตสหจันทนโนกามาเซโทจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะ นาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชนโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุรยยวัชชาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทมาณาอภิกามุงปิกุนังสมิติงวนังอัทาคูนาภสานาคาเวซาลาสหตัน ชกากัมพลสสตะราอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทัตระธาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโซปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหะสาหารันติทิพาธิชาปักขิปักขิวิสุทธจักคู เวหายสซาเตวะนมะชะปัตตาจิตตราสุปนาอิติเตสะนามังอภิอภยันตธานาคราชานมะสานมาสิสุปนโตเคมมกาสิพุทโธสัญหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสารณะมังสุพุทธัง ชิตาวะชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาติโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยะส,สิโนกาลกัญชาหมหาพิสมาอสุราธานาเวขาสะเวปุเวปจิติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจีสหสตันจะพาลิตปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันในหิตวาพระลิงเสนังราหุพัทธะมุณะมุปาคะมุงราหุพัทธะมุปาคะมุงสัมโยธานิพันธันเตภิกขูนังสม,มิติงวานังอาโปจเทวะปฐวีจะเตโชวาโยตธาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวาญาสิโนทเสเตทสทากายาสเพนานัตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวนโตยสสิโนโมทัปมานาอภิกามุปพิกูนางสมิติงวนางเวนทูจะเทวาสหลีจะ อะสะมาจะตุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานขัตตานิปุรกิตาวาคูมันทะวาลาหากาวาสูนังวะวาสโวเซโทสโกปาคาปุรินทโท ทเ,เททสเตทสธากายาสเปนานัตตะวนินโนอ,อิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโ,โมธมานาอภิการมุมพิกู้นางสมิติงวานางอัทธาคูสหภูเทวาชลามคิสิกขาริวะอริทัตกาจะโรชาจะอุมมาปุพานิพาสินโนวรุณาสหธรรมจจจาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานาตาวัน,นิโนอิทิมันโตจุติมโตวนวันโตยาสสิโนโมธมานาอาภิกามุงภิกูุนางสมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามานุาสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอัทธาคูหะระโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปะ ปาราคัคาปารักามหาปารัคาอาคู as as ทเทวายาสิโนทัศเตทัศทากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนนวันโตยาสิโนโมธมานาอภิกามุภิกูนางสมิติงวนางสุกากรุมห้ารุณาอาคูเวคณะซาสหโอทาตะขคยห้าปโมฆาคูเทวาวิจักขณา สถามัตตาหารักาชามิสกามิสกจสาจายาสสิโนทนายังอาคาปะชุนโนโยทิซาอภะอะภิวัตติเเทเสเตทัสทากา,ายาสเพนานตะวัน,นินโนที่มันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนางเคมียตุสิตายามากันทกาจยายาสสิโน สัมพิตะสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวะนิมมานารติโนอาคูอทัทธาคูปะระนิมมิตาทาเสทเสเ,เตทศธากายาสเพ,พนานตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนวันโต,นนตยสัสินโนโมธมานาอภิกรมุภิกุนังสมิติงวนังทเทถเต Te wanikaya sa pena nata waninona man wa akan cung ye jan ye sa saha pa buta cha ti makilang o katin nama nasawang takemu katarang na kang cantang wa a si ta a si ta ti tang sutrama pramato puta yi ธมโตสหสันนังุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวานังสหัสสพมโลกานังมหาพรม,มาพิติทติอุปป,ปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสทะอิสราคูปเจกวสะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจสัสเพอภิกันเตสิน้นเทเทเวสพรม,มกเกมาราเสนาภิกามิปัสสะกันหัส,สมันทิยังเอทะันหตะพันธะะราเคนพันธะมัตุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุตจิตทะโกจิน่งอิตตัทธะมหเซนโนกันหเสนางอ๊ะ อเปยะอาเปสยิปานินามะมะหันจะสรังกตวานเพระวังยทยธาปาวุสโกเมโคธนายันโตสุวิชุโกตทาโสปจุทาวัติวัติสังกุโทอาศัยังวะเซตันจะสพังอภิญญายะวะวักิตวานิ่ะวะวกิตะ วานาจักุมาตะโตอามันตยิสท่าสาวเกสเนระเตมาราเซนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตับปมักกรุงสุตวะพุทธสาสนังวีตระเคหิปะกามุงเนสังโลมมปิอิเชยุงสเปวิชิตะสังขามา พยาติตายสัชโนโมทันติสหภูเตหิสาวกเกสาวกาเตชเนสุตาติบทที่15มงคลจักรวันใหญ่สิริธิสิริธิติมติเตโชชนะสิทธิมหิธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการสะสัพพันตรายนิวารณะ สมุทัสสะภะควะโตอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสัมมา,าสัมมา,าปุริสรัรขนานุภาเวนะอาศิตายานุภยัญชนะนุภาเวนะอัตถุตะรสตะมังคลานุภาเวนะฉัพันนณรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะ ทัศปารมิตานุภาเวนะทัศอุปปารามิตานุภาเวนะทัศปรมัตถปารมิตานุภาเวนะสีลสีสีลสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะระลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสี สีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโรกุตระธรรมานุภาเวนะอัทังคิกะมคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิยานุภาเวนะฉัพพันระชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจญาณานุภาเวนะทัศทัศพลญาณานุภาเวนะสพัญยุตญานานุภาเวนะ เมตตาการุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะรัตนตยะสรณานุภาเวนะตุยหังสัพโรคะโสกุปัะวะทุขโทมะนัสสุปายาสาวินานตุสัพพันตรายปิวินานตุสัพพสังกัปาะตุยหังสมิจตัน สมิชนตุทีขายุตาตุยังโหตุสตะวัสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสสัทธาอากาสพัพสัพอากาสัพพะตะวณภูมิคังคามหาสมุทธาอารักกาเทวตาสธาตุมเหออนุรักขันตุ <c oughs> พวตุส <t songs> ัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีพวันตุเตพวตุสัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพธมานุภาเวนะสัทธาโสธีพวันตุเตพวตุสัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังขานุภาเวนะสัทธาโสถีพวันตุเต นักขัตตยะภูตานังปาปักขะนิวารนาปริตสานุภาเวนะหันดวาเตสังอุปทเวนักขัตตยะภูตานังปาปักขะนิวารนาปริตสานุภาเวนะหันดาวาเตสังอุปทเวนักขัตตยะภูตานังปาปักขะนิวารนาปริตสานุภาเวนะอันดวาเตสังอุปทเว บทที่16พระเทกรัตคาถาอตติตังนานวาขเมยยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรกำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงอะยะทะยะทะตีตัไปหี่นันตังอัปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามานุมนุพรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแคนลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปรุโปรงเถิดอัจเชว ว่ากิจจะมาตะปังโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุง่งนหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับพยามัจจุราชผู้นิมีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งลหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันจะ อะโ,โหรัตอโหรัตะมะตันทิตังตังเวพาเทกระโตติสันโตอาจิกะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเลี้ยงบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการลัชนีแลบทที่17อภินหาปัจเวคณะ ชราธรรมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้มะพยาธิธรรมโมหิพยังพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลวงพ้นความเจ็บไข้ไปไ <c oughs> ม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณงอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาววินาภาวเราจะล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระพระจากของรักของจเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมสกมหิกรรมาทายาทกรรมโยนิกรรมปฏิสนุกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศาัยยังกัมมังอริสามิกาละยานังวาปาปะกังวะตัสสะทายาทภวิสามิเราจะทำกรรมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นสื่อไปเอวังอัมเหฮหิอภพินหังปัจเวคิตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาเนืองๆอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินจบคิดที่สองครับ